กูให้มึง หรือจะเป็นหลวงพ่อคูณ หรือกูให้ หรือว่า พรหมลิขิตบันดาลชักพา ให้เราได้มาเจอกัน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
โอ้ย คนลุกสู้เลย เอออะไรตั้งได้มันตั้งมั้ง มาคนเดียวเหรอจ๊ะ
มาคนเดียวจ้ะ
อืม เป็นคนเหนือก็ ทำไมพูดยาน จะตอนย้อนจังเลยอะ อืม อืม
พี
อืม ค่รับ
พี่มียศหรือเปล่าจ๊ะ
ทำไมเหรอ พอดีว่าผม ผมไม่ไม่ไม่มียศแล้วครับ ผมผมผมศึกมาแล้ว มาออกศึกไงมาออกศึกมาแล้ว ก็เลยไม่ได้ต้องกลับไปก่อนเดี๋ยวดูว่าเจ้าเขาจะติดยศให้ไหม มีแฟนเปล่าอะไรเงี้ย
ยังไม่มีจ้ะ
เหมือนกันเลยผมก็ยังไม่มี <laughs> ถ้าอย่างนั้นเราสองคนไปหาอะไรกินที่พิษณุโลกไหม ในตัวเมืองอะไรเงี้ยครับไปไหม
ไปกินอะไร ล่ะจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวขาห้อยอ่ะ ขาห้อยใช่เปล่าเนี่ย ห้อยขา <laughs> ห้อยขาหรอกไม่ใช่เผื่อเผื่อชอบคนตลก ไม่ยิ้มเห็นแย้มอะไรเลยอ่ะไม่ชอบคนตลกเหรอ
ชอบสิจ๊ะ
<laughs> ชอบคนตลก ไปบ้านอยู่ไหนอ่ะบ้าน
บ้านอยู่ไม่ไกล
ไม่ไกลเหรออยู่ไหน
อยู่ตรงดู
เลยมาเลยเลย นี่อยู่แถวแถวนี้พ่ออย่าไปแถวแถวนู้น แถวนู้นเจ้าของเขาอยู่กันเต็มไปหมดแล้ว เออเขามาแล้วเขาก็ไปมาแล้วเขาก็ไป
พี่จะไปส่งไหมจ๊ะ
โอ้ อืมเฮ้ยให้ไปส่งที่บ้านได้เหรอ
ได้สิจ๊ะ
<laughs> ไปที่บ้านเลยนะ
จ้ะ
โอ้นี่ไปไปด้วยกันนี่แหละเดี๋ยวอยู่แถวนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าผีมันผีมีเผื่อมีเผื่อมี
โอ้ ย
อะไรเป็นจ๊ะ
เจ็บขาจ้ะ
เจ็บขา
จ้ะ
คงเดินไม่ได้สินะ
เดินไม่ไหว จ้ะ
เป็นทีให้สุภาพบุรุษอย่างผมได้โชว์ความแข็ง แรงสินะ ถ้าเช่นนั้น เหยียบหัวมาเลยจ้ะ
แบกไหว แน่นะ
ขึ้นมาสักกิโลละ มันจะหนาขึ้นหน่อยหน่อย
ลงไปห้าขีด
อ๋อห้าขีดพอรับได้ ขึ้นมาเลยจ้ะหลังพี่นะแข็งแรงเหมือนปูนซีเมนต์โดนเลยจ้ะไม่ต้องห่วง
หนึ่ง
สอง
สอง
ขึ้น
สาม
ขอโทษนะ ขอโทษขอโทษ
ทำไมจ๊ะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงปุ๊ดไหม
ของใครเอ่
ของเราเอง
ย
ก็เธอขึ้นมาซะขนาดนั้นน่ะไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่มีเนื้อมีแต่ลม
เรื่องจริง
เรื่องจริง
มันสั่น
ไป จะถึงบ้านกี่โมงเนี่ยโอ้ เออ
เดินไวๆสิจ๊ะ
เดินเร็วไม่ได้